สวัสดีครับผมปลั๊กจาก Tropicfeel ครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกรองเท้ารุ่นลาวากันครับ ลาวาครับคือรองเท้าที่ลุยได้ทุกพื้นผิวและสามารถใส่ว่ายน้ำได้ครับออกแบบมาให้แข็งแรงเพื่อให้คุณลุยไปได้ทุกที่ลาวาครับมาพร้อมกับสามสีครับสีแรกครับ Orion Blue ครับ สีที่สองครับเป็นสี All Black ครับสีสุดท้ายครับสี Silver White ฮะลาวาครับมีไซส์ตั้งแต่ อี ยู เนี่ยสามสิบหกจนถึง อี ยู สี่สิบเจ็ดเลยสามารถใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงครับ ส่วนจุดเด่นของเจ้าตัวลาวาตัวนี้นะครับก็คือเขาเนี่ยสามารถใช้งานได้หลากหลายโอกาสและใส่สบายครับมีแถบช่วยดึงตรงลิ้นของรองเท้าซึ่งจะช่วยให้เราเนี่ยสวมใส่และถอดออกได้ง่ายครับเรายังมีเชือกรองเท้าที่เป็นตัว Sprint Lace ครับที่มาพร้อมกับตัวหมุดปรับได้ทำให้ไม่ต้องเสียเวลาในการผูกเชือกรองเท้าครับหมดปัญหาเรื่องเชือกรองเท้าหลุดไปได้เลยครับส่วนตัวพื้นของลาวานะครับเป็นพื้นรองเท้าที่มีดอกยางลึกมากกว่าคู่อื่นในกลุ่มของ Water Friendly ครับทำให้ยึดเกาะแน่นซึ่งเหมาะมากสำหรับการเดินป่าหรือการเดินชมธรรมชาตินั่นเองฮะและส่วนตรงนี้ครับเป็นส่วนของโครงสร้าง support ข้อเท้าครับช่วยพยุงและปกป้องข้อเท้าทำให้ใส่สบายมากขึ้นเมื่อคุณต้องเดินทางไกลๆหรือการเดินป่านั่นเองและด้วยดีไซน์ของรองเท้าครับที่ออกแบบให้ปกป้องนิ้วเท้าจากการเดินเตะของแข็งระหว่างการเดินทางนั่นเองฮะคุณสมบัติที่ดีของลาวาอีกข้อหนึ่งนะครับก็คือเป็นรองเท้าผ้าใบที่สามารถใส่ว่ายน้ำได้ครับและแห้งไวด้วยระบบรูระบายน้ำที่อยู่ตรงพื้นด้านข้างของรองเท้าออกแบบมาให้น้ำเนี่ยสามารถไหลออกไปได้ง่ายและไม่ไหลย้อนกลับเข้ามาอีกครับและตรงส่วนนี้ครับเป็นผ้าตะข่ายเป็น AirTrch ทรี ดี ครับซึ่งจะช่วยให้รองเท้าเนี่ยระบายอากาศได้ดีและแน่นอนว่าแห้งได้ไวกว่าผ้าชนิดอื่นแน่นอนครับนอกจากนี้เนี่ยลาวาได้มีเทคโนโลยีที่ต้านการเกิดแบคทีเรียและกลิ่นไม่พึงประสงค์ด้วยซึ่งจะช่วยให้คุณเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นเมื่อต้องเดินทางเลยนะครับและถ้าหากว่าคุณเนี่ยจำเป็นต้องเที่ยวลุยพื้นที่ที่มันเป็นโคลนเนี่ยก็จะสามารถขจัดคราบได้ด้วยเครื่องซักผ้าง่ายๆครับสินค้าทุกชิ้นของ Tropicfeel ครับคำนึงถึงความยั่งยืนซึ่งเป็นหัวใจหลักของผลิตภัณฑ์ของเราลาวาจึงผลิตจากขวดพลาสติกรีไซเคิลเนี่ยเจ็ดขวดครับและ อี วี เอ Recycle ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณที่รับชมนะครับหากคุณสนใจสินค้าเนี่ยสามารถมาสัมผัสสินค้าหรือว่ามาลองใส่ที่หน้าร้านได้เลยนะครับและถ้าหากสนใจสินค้าเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยครับ